นี่นะครับ สบู่ทับทิมครับ แบรนด์ไวท์สกินแคร์นะครับ จะเป็นก้อนสีแดงๆแบบนี้นะครับ ลดสิวลดฝ้านะครับเพื่อนๆ ใครชอบก็เม้นไว้ใต้คอมเมนต์ของ TikTok นะครับ ฟองนุ่มแบบนี้เลยนะครับ ฟองนุ่มๆนะครับ ฟองเยอะมากนะครับ ช่วยเรื่องกระชับรูขุมขนด้วยนะครับ ลดรอยดำรอยแดงในผิวหน้าด้วยนะครับ ใช้ดีมากเลยครับ สบู่ทับทิมแบรนด์ไวท์สกินแคร์นะครับ หากเพื่อนๆคนไหนสนใจก็เม้นไว้ใต้คลิปของ TikTok นะครับ เนี่ย หน้านุ่มเด้งมากเลยครับ เนี่ย โคตรชอบเลยครับ